Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับ ตลาดในช่วงนี้ ถือว่านะครับก็อย่าเพิ่งไปกังวลอะไรกับมันมากนะครับ มันมีจังหวะที่เราเนี่ยได้กำไรไปแล้ว ตอนนี้มันจะเป็นจังหวะที่ทำให้เราเก็บก็อาจจะเป็นไปได้อะไรแบบนั้นนะก็คิดในแง่ดีเข้าไว้นะครับ เราผ่านตลาดหมีที่แย่ที่สุดมาแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่านะครับโลกของคริปโตขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ หลายตัวทำ all time high ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แทบจะทุกตัวแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ไม่กี่เหรียญเท่านั้นเอง จังหวะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะในการทยอยเข้าเก็บ DCA ไปก็แล้วกันนะครับ แล้วสถานะของหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ETF กับ Ethereum ETF เป็นยังไงกันบ้าง เพื่อที่เราจะได้ดูแนวโน้มว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับในอีกไม่กี่วัน 2-3 วันข้างหน้านี้ ก็ Ethereum นะครับยังติดลบอยู่ 3.62 นะครับ Bitcoin ก็ 2.36 นะครับก็ถือว่ายังมีการติดลบแดงอยู่นะครับยังแรงอยู่นะครับเหรียญต่างๆเนี่ยก็น่าจะมีการลงมาสัก 5 สัก 10สำหรับเหรียญเอาคอยเล็กๆนะเหรียญมีมก็ไม่ต้องไปพูดถึงลงมากอยู่แล้ว ก็ถือว่านะครับยังไม่ได้มีสัญญาณในการที่จะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาสู่นะครับบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ETF กับ Ethereum ETF เหล่านี้นะครับเลยทำให้ตอนนี้นะครับเราพักตัวไว้ก่อนนะอยู่นิ่งๆนะครับรอดูคลื่นน้ำระลอกน้ำบนผิวน้ำนี้สงบลงค่อยหาจังหวะในการเข้าไปก็ได้นะครับอันนี้ยังไม่ต้องรีบอะไรนะเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงของตัวกลางเดือนพอดีด้วยเนาะ แล้วก็เป็นที่ไม่แปลกครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้รายงานไปเกี่ยวกับในส่วนของตัวการไหลเข้านะครับแล้วก็ไหลออกของกระแสเม็ดเงินเนาะก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการไหลออกมากกว่า โดยเฉพาะในส่วนตัว Ark นะครับ 21Shares ก็ได้มีการขาย Bitcoin ออกไปเนี่ย 559.85 BTC นะครับก็ประมาณสัก 64.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะของนักลงทุนเนาะก็เหมือนกับเรานั่นแหละครับก็ตอนที่นะครับเขาต้องการจะขายคือตอนที่ได้กำไรเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยมารอซื้อด้านล่างอีกก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ทยอยขายไปเรื่อยๆนะครับทำกำไรเป็นรอบๆเนาะนี่คือสถาบันเขาถนัดอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีแต่ข่าวไม่ดีมาฝากกันนะครับเราก็มีทั้งข่าวดีข่าวไม่ดีแล้วก็หลายๆเหรียญสลับกันไปเนาะล่าสุดเลยนะครับในส่วนตัว ICMB นะครับ International นะครับอันนี้ก็เป็นหน่วยงานกำกับดูแลของจีนเนาะหน่วยงานของจีนนะครับก็เขาเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวนะครับบริการการซื้อขายนะคริปโตตลอด 24 ชั่วโมงนะทุกวันนะครับในฮ่องกงนะแล้วก็มีการรองรับตัว Bitcoin Ethereum แล้วก็เจ้าตัว USDC ด้วยนะครับโอ้โหก็ถือว่าพี่ใหญ่จีนมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้คนไม่กล้าที่จะขยับอะไรเนื่องจากว่ากลัวที่จะมีการแบนอะไรเงี้ยแล้วก็ราคาลงอีกแต่ตอนนี้พี่ใหญ่จีนนะครับก็กลับมาจัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับก็มีการเปิดถึงคร่าวๆเนี่ยคือ3ตัวเลยอันนี้จะทำให้เม็ดเงินจากจีนเนี่ยสามารถกล้าที่จะไหลเข้ามามากขึ้นเนาะต้องบอกครับว่าทุกวันนี้ต่อให้ฮ่องกงเปิดนะแต่ยังไม่ open 100% แผ่นดินใหญ่ยังไม่ได้สามารถเข้ามาได้ ทุกคนอะไรแบบนี้นะครับเปิดโอกาสให้ทุกคนได้สามารถลงทุนได้เนาะมันก็เลยทำให้กระแสเม็ดเงินไหลเข้ามาได้ไม่มากนะก็ถือว่าหลังจากนี้นะครับน่าจะมีกระแสเม็ดเงินไหลเข้ามาจากจีนแผ่นดินใหญ่อีกไม่มากก็น้อยนะครับ ยังครับยังไม่หมดครับข่าวดีก็ยังมาอีกนะครับสำหรับปลาวาฬนะครับที่นะครับใช้ในการวันนี้คนเก่านะครับเจ้าตัว D6 นะครับอันนี้ก็คือว่าสไตล์ของเขาครับก็คือปลาวาฬใช้เลเวลเลทคูณ 40 นะครับก็ได้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับเลเวลเลทคูณ 25 long Ethereum เนาะสำหรับราคานี้นะครับก็เขาเนี่ยก็ตอนนี้จริงๆแล้วก็มีปลาวาฬตัวหนึ่งนะครับที่ได้ทำการแทงว่านะครับราคา Bitcoin จะขึ้น ตอนนี้เขาน่าจะได้กำไรมากแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาออกไปหรือยังนะ ไม่รู้ว่าเขาปิด position ไปหรือยัง แต่ตอนนี้ปลาวาฬตัวเก่าตัวดั้งตัวเดิมมาแล้วนะครับ ก็ใช้เลทคูณ25สำหรับเจ้าตัว Ethereum เนาะหลังจากนี้ Ethereum จะขึ้นไปอย่างที่เขาเนี่ยคาดการเอาไว้หรือเปล่านะครับ แล้วก็นะครับ Volkswagen สิงคโปร์นะครับก็ได้มีการร่วมมือกับตัว FOMO Play นะครับเพื่อที่จะชำระเงินด้วยสกุลเงินดิจิตอลนะครับสำหรับยานพาหนะแล้วก็บริการเนาะอันนี้ก็ให้นึกถึงรถนะครับ เพราะว่าเขาก็คือโฟล์นะครับก็มีทั้งยานพาหนะแล้วก็บริการต่างๆที่ FOMO Play นะครับเป็น partner ด้วยเนาะ แล้วก็ยังมีนะครับข่าวดีจากฝั่ง Ethereum อีกนะครับ นอกจากสัญญาณที่มันกำลังดีขึ้นมาของ Ethereum เนาะล่าสุดเลยนะครับ ในส่วนตัว SharpLink Gaming ก็ได้มีการซื้ออัดเข้าไปอีกนะครับ 143,593 ETH นะครับมูลค่า 667 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ยังคงเก็บอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยตั้งใจที่จะเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว ก็ตอนนี้ทยอยทยอยเก็บเข้ามาแดงๆแบบนี้ครับปลาวาฬชอบเนาะส่วนใหญ่แล้วเขาก็มักที่จะรอจังหวะแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นจังหวะที่ตัวเล็กตัวน้อยไม่ค่อยสนใจนะครับเขาส่วนใหญ่จะขายออกซะมากกว่านะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยบอกว่าเป็นจังหวะแล้วนะมีคนเก็บเนาะแล้วก็รอไปขายตอนที่สูงๆให้กับตัวเล็กตัวน้อยที่ชอบซื้อตอนนั้น แล้วก็ในส่วนตัว CME Gap นะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการถูกเติมเต็มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทั้ง 2 ตัววงกลมสีเขียวเลย หลังจากนี้นะครับ Bitcoin น่าที่จะนะครับทำการเลือกเส้นทางของตัวเองนะ ตรงนี้อีกสักนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่ถ้าเกิดว่ามันจะไปจริงๆเนี่ยมันก็จะไปนะครับ แต่ว่าจังหวะแบบนี้ครับไม่ได้หมายความว่าCME Gap นะครับโดนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือจะพุ่งขึ้นณทันทีทันใดเนาะอาจจะยังนะอาจจะยังลาดเล่นนะครับอยู่ตรงฐานตรงนี้ก่อนสักหน่อยหนึ่งแล้วค่อยขึ้นไปอะไรแบบนี้นะแต่เราไม่รู้ว่าจะขึ้นจะลงหรอกแต่ว่าสไตล์มันไม่ได้แบบว่ามาวันเดียวปุ๊บไปเลยอะไรแบบนั้นก็อาจจะต้องรอนะครับเป็นเดือนหน่อยนะครับบางทีนะครับถ้าเกิดว่าเร็วหน่อยก็อาจจะเป็นครับ2สัปดาห์3สัปดาห์อะไรแบบนั้น แล้วก็สิ่งที่เราต้องรอลุ้นเลยนะครับสำหรับอีกนะครับไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ก็ต้องรอดูครับว่าประธาน SEC คุณ Paul Atkins นะครับจะหารือเกี่ยวกับโปรเจกต์คริปโตในงานนะครับ งาน Wyoming Blockchain นะครับ Symposium นะครับในวันที่นะครับ 20นั่นก็คือวันนี้นี่แหละ แล้วเราก็มาต่อกันที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เจ้าต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการทยอยขายออกไป BlackRock เอยนะครับ 68 ล้าน แล้วก็ ARK เอยนะครับ 65 ล้านนะครับ แล้วก็มีซื้อเข้ามาเล็กน้อยนะครับ จากในส่วนของตัว BTY 12.7 ล้านเลยทำให้มีเงินไหลออกไปที่ 121.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ Ethereum นะครับรอบนี้ก็มีบาดแผลเหมือนกันนะครับสำหรับวันที่ 18 เนาะมีเงินไหลออกไปจาก BlackRock นะครับ 87.2 ล้านนะครับแล้วก็Fidelity นะครับ 78 ล้านนะครับแล้วก็ Bitwise นะครับ 0.9 ล้านนะครับแล้วก็ตามมาด้วยนะครับ VanEck นะครับ 4.8 ล้าน โอ้โห มีหลาย ๆ เจ้านะที่ขายออกไปนะครับ เลยทำให้นะครับในวันนั้นนะครับมีเม็ดเงินไหลออกไปที่ 196.6 ล้านอ่ะก็ถือว่าไม่ค่อยสวยนะครับ ตลาดก็เลยแดงเนาะ แต่ก็นั่นแหละครับ มีแดงมีเข้ามีเข้ามีออกนะครับ แบบนี้อยู่เป็นประจำเราอาจจะต้องรอนะครับในการเก็บจังหวะแดง ๆ แบบนี้ เพราะเราอยู่ในว่าทันทีที่ เขียวๆมานะครับ จังหวะนั้นก็คือมันได้กำไรแน่นอนนะครับ แต่ว่าอาจที่จะต้องพยายามมองดูกราฟให้ดีครับว่าลงสุดหรือยังเนาะแล้วค่อยเข้าไปนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ